เมสซี่เจชนาธิปมักทำทุกอย่างถูกหมดในสนามเลี้ยงบอล จ่ายบอล ยิงบอล แต่หากย้อนกลับไปในวัยเด็กอาจมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำผิดจนทำให้ตัวเล็กผิดปกติดูครับเมสซี่เจของไทยนี่160 เซนนะครับส่วนเมสซี่จริงของอาร์เจน167 เซนซึ่งคุณวิวพงษ์ชนกมิสไทยแลนด์เวิลด์ซึ่งสนิทกับเจสงสัยเรื่องความสูงเจมากจึงฝากผมมาถามว่าคุณพ่อเลี้ยงเจด้วยนมยี่ห้ออะไรทำไมเจตัวสูงจัง
<laughs> ครับผมเขาเป็นคนกินยากอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วจังหวะผม เล็กๆ ตอนซ้อมบอลเขาประมาณเริ่ม4 ขวบถึง
ครับ
เกือบ10 ขวบอะผมเอาเข้ากรุงเทพช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมจะต้องดูแลเขา
ครับ
เพื่อให้เขาเจริญเติบโตจนผมเอามาเนี่ยผมมาอยู่ให้มาอยู่ในกรุงเทพแล้วผมก็ทิ้งนมให้เขาให้เขาคงอาจไม่กินอะผมก็เพิ่งมารู้เมื่อ
เพิ่งมารู้ไม่กี่นั่นเองว่าสมัยก่อนซื้อนมไป
ไม่ถึงปีด้วยมั้งครับมีคนมาบอก
เจ ทำอะไรฮะ
ให้เพื่อนกินไม่กิน
เห็นไหมมีน้ำใจ
ครับเจพอไม่ถูกใจเผ็ดเขากินไม่ได้เขาก็เลยลงมาซื้ออาหารสำเร็จรูป
ครับ การที่ไม่ยอมดื่มนม
มันกากอาหาร
ไม่ กินสิ่งที่มีประโยชน์
ผมพาไปหาหมอที่
ปรากฏว่า
หยุดการเจริญเติบโตไป2 ปีผม
คือนั้นแล้ว2 ปีนี่ประมาณกี่เซน
ไม่ขึ้นเลยครับเสมอเป๊ะหมอเขาดู
คือพูดกันไม่มีการพัฒนาอะไรเลย
ไม่มี เลยไม่มีเลย
งั้นถ้าเกิดสมมุติผมย้อนถามว่าแล้วถ้าเกิดกินดีอยู่ดีมีสิทธิ์ขึ้นมาอีกสัก10 เซนเป็นไปได้ไหม
โอ้โห ได้ครับ แต่ก็ไม่รู้ถึงวันนั้นจะมาอยู่บ้านมาดูแลอาจจะไม่เก่งเหมือนวันนี้ก็ได้
ใช่ไหมสุดท้ายมันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตเมสซี่อาร์เจนตินาเองก็มีปัญหาเรื่องเขาบอกอะไรโครโมโซมหรือเซลล์อะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเล็กผิดปกติแต่บาร์เซโลนาเขาบอกเขาพร้อมจะเสี่ยง
ใช่ครับ ครับการเจริญ ครับ
นะฮะอย่าไปตัดสินอะไรจากขนาด
ครับผม
นั่นก็คือสิ่งที่เจได้มานะฮะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเมสซี่เจจะมาใบ้หวย